สวัสดีครับผม กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ ผมจะมารีวิว โทรศัพท์มือถือ ยี่ห้อ Samsung นะครับ Samsung เอ สิบแปด ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก่อนที่จะมารับชมก็ฝากกดไลค์กด ติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อให้ผมได้ทำคลิป ต่อไปด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย เรามาเริ่มกันเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ตัวนี้ Samsung เอ สิบแปด นะครับ กล้อง ยี่สิบสี่ เอ็ม พี นะครับ ถ่ายโฟกัสอัตโนมัตินะครับนี่ เอช ดี ขนาด ห้าจุดศูนย์ นิ้ว นี่นะครับ เครือข่าย ห้าจี อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนะครับ ราคาถูกเหมาะสำหรับนักเรียนนักศึกษาพ่อค้าแม่ค้าหรือว่า คนที่มีรายได้น้อยนะครับนี่มือถือรุ่นนี้ อ่ะเรามาดูกันเลยรายละเอียด สเปคแท้นะครับนี่เป็นมือหนึ่งนะครับ เป็นมือหนึ่ง ถูกๆเลยครับมีการรับประกันด้วยครับสั่งซื้อได้จาก Shopee Lazada ได้เลยครับผม เดี๋ยวมาดูกันเลย นี่เป็นแบรนด์ของ อ๋อเป็น no brand นะครับเป็น no brand แต่เขามีประกันอยู่ เป็นรุ่น เอ สิบแปด นะครับ เป็นปอดเป็นแพลตฟอร์ม เอ็ม ที เค หกเจ็ดเก้าเก้า นะครับ standby ห้าจี ซิมคู่นะครับ ซิมนาโนคู่เลย นะครับ หน้าจอก็ ห้าจุดศูนย์ นิ้วนะครับ ความถี่ สามพันสองร้อย นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย พิกเซล ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับราคา ประมาณนี้ หก ระบบการสั่นสะเทือน การสนับสนุนนะครับ เจ็ด ปลดล็อกการจดจำใบหน้าได้ มีสามสีเลยนะครับท่านผู้ชมมีทั้งสีดำ แสงสีเทาสีฟ้าอ่อนนะครับ สีดำสีเทาสีฟ้าอ่อน หน่วยความจำ ห้าหนึ่งสองกิกะไบต์ก็ถือว่าโอเคนะครับ เล่นเกมโหลดเกมน่าจะน่าจะได้อยู่ แต่ต้องเพิ่มเมมนะครับ มัลติมีเดีย เอ็ม พี สาม เอ็ม พี สี่ สาม จี นะครับแล้วก็วิทยุ เอฟ เอ็ม บลูทูธ ครบหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ห้าจอนิ้วจอเต็มเลยนะครับนี่ เดี๋ยวมาดูรูปกันเลยนี่โอ้สีสันสวยงามเลยนะครับนี่ รองรับ memory card สิบสองกิกนะครับบวกห้าหนึ่งสองเลยนะครับนี่ ภาพชัดมากครับกล้องตัวนี้แนะนำเลยนะครับนี่ สั่งได้ที่ Lazada เลยนะครับ Shopee นี่นะครับ รูปภาพสีสันสวยงามโอ้ทันสมัยครับผม ไม่ตกรุ่นนะครับราคาถูก เนี่ยนะครับ สำหรับยุคนี้ยุคโควิดนะครับ สีสันสวยงามมากเลย ฟังก์ชันเล่นง่ายครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ